อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ได้ไปพูดว่าอยู่ตัว
นี่ ดัน นี่ไปนี่นะ
เออ
แต่ตอนแรกนะเพิ่น ผมที่แล้วมัน ไม่มีใครอยู่
เออ
แล้วเพิ่นกระดันตามความเข้าใจเนาะ
เออ
เพิ่นกระดันมาแต่นี่มันไม่ได้หันหัวบ้านไปทางนี้นะ
เออ
หัวหัวบ้านนี่อยู่นี่หัวบ้านมันมาแนวยาวทางนี้
โอ้โหปีเนี่ย
เท่านี้นะ เจ้าอ่ะ เออไว้ปีอ่ะเลย ไม่พูดเนาะ
เอ่อวันนี้ครับก็มีโอกาสนะครับผมเอารถแทรกเตอร์ครับไปปรับเอ่อพื้นดินก็งูปลาปลาไปนะครับผม
มันเริ่มแข็งแล้วเนาะ
ก็ซอยเรือกันไปนะครับ จะเอาขาน้ำมันกันก่อนครับผมเออนะครับ <laughs> นะครับผม เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงนะครับผม
โอ้ดินแข็งแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่บ่าวก็
บ่าวบอก
ยังเฮ็ดคือเก่านะครับผมมีเวลาไปเฮ็ดซอยคือเก่านะครับ อาจสิบ่เต็มที่ปานใดก็เฮ็ดคือเก่านะครับผม มันอยู่ในใจนะครับผมซอยเหลือกันไปนะครับ เอาดันเข้าไปนะครับผม รถกับบ่มีผ่านหลังนะครับมันก็เลยดันยากนิดหน่อยนะครับผม เอฟ ซี นะ ปกติมันต้องมีตัวนวงข้างหลังนำนะครับโบ ผ่านกับเป็นตัวโรตารี่นะครับผมให้มัน เชิดหน้าไว้มันจะดันดีนะครับมันนี่บริมาณน้ำนะครับผมนึกว่าน้อยๆนะครับที่แท้มันก็กองใหญ่เติบอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นบ้านที่สิเฮ็ดมอบโอกาสให้กับ ผมเอิ้นชื่อเล่าคือหมอกะหมอกะนะหมอกะอยู่ในบ้านผมเองนะครับ ไปสร้างบ้านโดยที่ เอฟ ซี ช่วยเหลือกันนะครับผมคนนิดคนน้อยนะครับสร้างบ้านให้เพิ่นอยู่หลังใหม่นะครับผมหลังเก่าก็ สภาพก็บ่ดีปานใดแล้วนะครับผม เพิ่นก็มีลูกมีหลานนะครับผมอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ไปวัดไปว่าช่วยงานวัดงานว่าไปนะครับ ในบัดเสร็จบ้านหลังหลังกับบ่ใหญ่ปานใดหลังพอให้เพิ่นอยู่นะเพิ่นอยู่ได้อยู่อาศัยนะครับผม อ่าเดี๋ยวพี่พี่บ่าวมีเวลามีโอกาสก็สิมา ซอยเอ็ดในนะครับมาเฮ็ดซอยกันนะครับผม อ่าอ๋อรถกระดันยานครับผมพี่น้อง มันบ่มีแนวนวงข้างหลังคือว่าอะไรนะครับเนาะ อืมเอาเฮ็ดเท่าที่ได้นะครับผม ก็ขับรถก็บ่เก่งปานใดดอกนะครับพอพอขับได้นะครับผม ใส่หมวกจกเอาน้ำเจ้าของบ้านกันเลยนะครับเอาหมวกจกซอยน้ำนะครับผม อืม เดี๋ยวก็มาด้วยใจนะครับผม ระยะทางจากบ้านมานี่ก็ประมาณสี่กิโลครับสี่กิโลเมตรได้นะครับผมครับเมื่อก็สี่กิโลได้เพราะว่าช่วงนี้รถก็หายากนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ ไปให้ไปหน้าเพิ่นนะครับไปเฮ็ดงานรับงาน ปั้นดินปั้นหยังไปช่วงนี้รถแทรกเตอร์หายากนะครับ เอฟ ซี นะ
อืม สวยงาม